สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนพื้นฐานคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์อีกครั้งนะครับ ในหัวข้อนี้เรามาเรียนการแปลงเลขฐานกันนะครับ มีหัวข้อย่อยทั้งหมด 3 หัวข้อดังต่อไปนี้ก็คือ 1. การแปลงเลขฐานต่างๆ ให้เป็นเลขฐาน 10 2. การแปลงเลขฐาน 10 ให้เป็นเลขฐานต่างๆนะครับ และหัวข้อที่ 3 คือ การแปลงเลขฐานที่มีความสัมพันธ์กับเลขฐาน 2 นะครับ เรามาดูหัวข้อแรกก่อนนะครับ ก็คือการแปลงเลขฐานต่างๆ ให้เป็นเลขฐาน 10 นะครับ วิธีการคือนำค่าประจำตัวของตัวเลข คูณกับค่าประจำหลักนะครับ แล้วก็นำผลคูณทุกหลักมาบวกกัน เราก็จะได้ผลลัพธ์เป็นเลขฐาน 10 นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ โจทย์บอกว่าจงแปลงเลข 1011.11 ฐาน 2 ให้เป็นเลขฐาน 10 นะครับ เราก็ใช้วิธีการนำค่าประจำตัวของตัวเลขก็คือเลข 1 เลข 0 เลข 1 1 1 1 ตรงนี้นะครับ มาคูณกับค่าประจำหลักนะครับ ค่าประจำหลักอย่างที่เราเรียนไปแล้วก็คือใช้ 2 ยกกำลังนะครับ เริ่มต้นด้วยยกกำลัง 0 ยกกำลัง 1 ยกกำลัง 2 ยกกำลัง 3 อย่างนี้นะครับ ข้างหลังก็ยกกำลังลบ 1 ยกกำลังลบ 2 นะครับ มาดูกันนะครับ เริ่มต้นครับ 1 ตัวนี้ นะครับ ก็ จะได้1คูณ2ยกกำลัง3นะครับ บวกกับ 0 ตัวนี้นะครับ0คูณ2ยกกำลัง2ครับ1ตัวนี้1คูณ2ยกกำลัง1 1ตัวนี้1คูณ2ยกกำลัง0 1ตัวนี้ก็1คูณ2ยกกำลังลบ1นะครับ และก็1ตัวสุดท้ายก็คือ1คูณ2ยกกำลังลบ2จากนั้นครับเราก็หาค่าประจำหลักครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น1คูณกับ2ยกกำลัง3เป็น8นะครับ ตรงนี้0คูณ2ยกกำลัง2ก็เป็น4นะครับ ตรงนี้1คูณ2ยกกำลัง1ก็เป็น2ตรงนี้1คูณ2ยกกำลัง0ก็เป็น1ตรงนี้1คูณ2ยกกำลังลบ1ก็คือ1คูณ 0.5 นะครับ และ1คูณ2ยกกำลังลบ2ตรงนี้ก็คือ1คูณ 0.25 นะครับ เราก็นำผลคูณครับ1คูณ8เป็น8บวกกับ0คูณ4ก็ได้0บวกกับ1คูณ2ก็เป็น2บวกกับ1คูณ1ก็เป็น1บวกกับ1คูณ 0.5 ก็ได้ 0.5 และก็บวก1คูณ 0.25 ก็ได้ 0.25 นะครับนำทุกหลักมาบวกกันนะครับ8 9 10 11 11.5.75 นะครับ ก็จะได้เลขฐาน 10 เป็น 11.75 นะครับ ดังนั้นเราแปลงเลขฐาน 2 1011.11 ฐาน 2 ก็จะเป็น 11.75 นะครับ ตัวอย่างถัดไปครับตัวอย่างที่2ครับ โจทย์นี้บอกว่าจงแปลงเลข 253.42 ฐาน 8 ให้เป็นเลขฐาน 10 นะครับอันนี้แปลงเลขฐาน 8 ให้เป็นเลขฐาน 10 วิธีการก็คือเราต้องนำค่าประจำตัวของตัวเลขก็คือเลข 2 เลข 5 เลข 3 เลข 4 เลข 2 ตรงนี้นะครับคูณกับค่าประจำหลักค่าประจำหลักก็คือ 8 ยกกำลังตรงนี้ครับยกกำลังอะไรตัวแรกก็ต้องยกกำลัง 2 ถัดมากำลัง 1 ตัวนี้ยกกำลัง 0 ตัวนี้ยกกำลังลบ 1 ตัวนี้ยกกำลังลบ 2 นะครับ นำมา กระจายก็เป็นแบบนี้ครับ2คูณ8ยกกำลัง 2บวก5คูณ8ยกกำลัง 1บวก3คูณ8ยกกำลัง 0บวก4คูณ8ยกกำลังลบ 1และบวกด้วย2คูณ8ยกกำลังลบ 2นะครับ จากนั้นเราก็หาค่าประจำหลักก่อนครับ8ยกกำลัง 2เป็น 64 8ยกกำลัง 1เป็น 8 8ยกกำลัง 0เป็น 1 8ยกกำลังลบ 1เป็น 0.125 8ยกกำลังลบ 2เป็น 0.015625 นะครับ แล้วเราก็ทำการคูณนะครับของแต่ละหลักนะครับ2คูณ64ได้128 5คูณ8เป็น40 3คูณ1เป็น3 4คูณ 0.125 ได้ 0.5 2คูณ 0.015625 ได้ 0.03125 นะครับ แล้วเราก็นำทุกหลักมาบวกกันครับ128บวก40บวก3บวก 0.5 บวก 0.03125 ได้ ผลลัพธ์เท่ากับ 171.53125 นะครับดังนั้น แปลง 253.42 ฐาน 8 ให้เป็นเลขฐาน 10 ได้ 171.53125 นะครับ ตัวอย่างถัดไปครับมาดูการแปลงเลขฐาน 16 ให้เป็นเลขฐาน 10 นะครับโจทย์บอกว่าจงแปลงเลข 1AD.48 ฐาน 16 ให้เป็นเลขฐาน 10 ครับ ก็นำค่าประจำตัวของตัวเลข 1AD.48 เนี่ยนะครับคูณกับค่าประจำหลักซึ่งค่าประจำหลักก็คือฐาน 16 ยกกำลังนะครับ ตรงนี้ก็ยกกำลัง 2 กำลัง 1 กำลัง 0 ข้างหลังก็กำลังลบ 1 กำลังลบ 2 นะครับมากระจายได้แบบนี้ครับ1คูณ16 ยกกำลัง 2 บวกกับ a คือ 10 นะครับดังนั้น 10คูณ16 ยกกำลัง 1 นะครับส่วน d คือ 13 คูณ 16 ยกกำลัง 0 บวก4คูณ16 ยกกำลังลบ 1 บวก8คูณ16 ยกกำลังลบ 2 นะครับ เมื่อ ได้ฐานยกกำลังเรียบร้อยก็หาค่าประจำหลักครับ 16 ยกกำลัง 2 ได้ 256 16 ยกกำลัง 1 ได้ 16 16 ยกกำลัง 0 ได้ 1 16 ยกกำลัง 1 ได้ 0.0625 และ 16 ยกกำลังลบ 2 ได้ 0.00390625 นะครับ จากนั้นครับเราก็ นำค่าประจำหลัก นะครับคูณกับค่าประจำตัวของตัวเลขตรงนี้ก็จะได้ 256 ตรงนี้ก็จะได้ 160 ตรงนี้ได้ 13 ตรงนี้ได้ 0.25 และตรงนี้ได้ 0.03125 นะครับ เมื่อได้ผลคูณเรียบร้อยแล้วเราก็นำ ผลคูณทุกหลักมาบวกกันนะครับก็จะได้เป็น 429.28125 นะครับดังนั้นแปลง 1AD.48 ฐาน 16 ให้เป็นเลขฐาน 10 ได้ 429.28125 ครับ ต่อไปครับตัวอย่างที่ 4 ครับ แปลงเลขฐาน 2 ครับ 10001.01 ฐาน 2 ให้เป็นเลขฐาน 10 นะครับ ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามีค่าประจำตัวของตัวเลขนะครับ เป็นเลข0นะครับ0นำไปคูณกับอะไรก็ได้0ดังนั้นเราสามารถนะครับลดทอนนะครับ ค่าประจำหลักที่เป็น0หรือตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเราสามารถคำนวณเฉพาะเนี่ยครับ หลักที่มีเลข1ปรากฏอยู่เท่านั้นเองนะครับมีแค่3หลักนะครับ ดังนั้นนะครับตัด0ทิ้งนะครับไม่ต้องคำนวณนะครับ ก็จะได้นะครับ1ตัวนี้ครับ1คูณ2ยกกำลัง4นะครับจากนั้นมา1ตัวนี้ครับบวก1คูณ2ตำแหน่งนี้ยกกำลัง0นะครับ ถัดมาครับ1ตัวหลังนี่ตัวสุดท้ายนี่คือ1คูณ2ยกกำลังลบ2นะครับ ก็หาค่าประจำหลักครับ2ยกกำลัง4ได้16 2ยกกำลัง0ได้1 2ยกกำลังลบ2ได้ 0.25 นะครับ นำไปคูณกันนะครับนำค่าประจำตัวคูณกับค่าประจำหลักนะครับก็1คูณ16ได้16 1คูณ1ได้1 1คูณ 0.25 ได้ 0.25 แล้วนำผลคูณของทุกหลักมาบวกกันก็จะได้เป็น16บวก1เป็น17 17.25 นะครับดังนั้น การแปลงเลขฐาน 2 10001.01 ฐาน 2 ให้เป็นเลขฐาน 10 ได้ 17.25 ครับ
สำหรับหัวข้อนี้ก็จบไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไป สวัสดีครับ